ครบเครื่องเรื่องสูงวัยวันนี้นะคะ มีเรื่องราวดีๆกับเรื่องของการเตรียมตัวอย่างไรเพื่อให้เข้าสู่ช่วงสูงวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพและสมบูรณ์มาฝากกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะสำหรับวิธีการเตรียมตัวก่อนเข้าสู่วัยสูงอายุมาดูทางด้านของความพร้อมด้านสุขภาพกันก่อนนะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าการได้ชื่อว่าเป็นผู้สูงอายุในความพร้อมที่เป็นหัวใจในบั้นปลาย คงจะหนีไม่พ้นสภาพร่างกาย เพราะว่าความเสื่อมสภาพทางร่างกายที่ค่อยๆสึกหรอลงตามธรรมชาติของร่างกายมนุษย์ การดูแลรักษาเพื่อฟื้นฟูอวัยวะดำรงอยู่และยังสามารถใช้งานได้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม ดังนั้นควรมีการเตรียมพร้อมเช่นการออกกำลังกายให้เหมาะสมหมั่นตรวจเช็คสภาพร่างกายทั้งภายในและภายนอก เพื่อเตรียมพร้อมแก้ไขและรักษาให้ได้ไวขึ้น รวมถึงการทานอาหารเสริมในส่วนต่างๆด้วย ทีนี้พูดถึงเรื่องของอาหารนะคุณผู้ฟัง อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่านอกจากการได้ดูแลร่างกายแล้ว การเลือกรับประทานอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการอย่างเหมาะสม จะทำให้อวัยวะภายในและร่างกายของเราเนี่ยไม่เกิดอาการเจ็บป่วยได้ง่ายค่ะ เพราะว่าสาเหตุเหล่านี้มาจากการทานที่ไม่เหมาะสมตามวัยนั่นเอง เพราะว่ามันจะไปก่อโรคที่มาพร้อมกับคนวัยชราได้มาก ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจโรคเกี่ยวกับเลือดและโรคอื่นๆ ดังนั้นการเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ครบหลักโภชนาการลดหวานเบาเค็ม เป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วสำหรับผู้สูงวัยค่ะ อีกหนึ่งมิติที่มองข้ามไม่ได้นะคือเรื่องของการออมเงินไว้ใช้ในวัยเกษียณค่ะ เงินเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นปัจจัยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แม้ในยามแก่ตัวนะ เพราะว่าคนหลังวัยเกษียณส่วนใหญ่ก็จะไม่สามารถทำงานได้เหมือนเดิม ดังนั้นการวางแผนการเงินหมั่นเก็บออมเงินตั้งแต่ช่วงวัยเยาว์เป็นสิ่งสำคัญที่ควรทำและเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆ เมื่อว่าในช่วงอายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะได้มีเงินทองเก็บไว้ใช้อย่างเกษียณได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องไปรบกวนคนรอบตัวหรือว่าลูกหลานนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เรื่องของสภาพแวดล้อมบ้านก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามนะคะตั้งแต่สิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งก่อสร้างที่ทำให้ผู้สูงวัยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ค่ะการสร้างบรรยากาศอบอุ่นและความสัมพันธ์ในครอบครัวนะถ้ามีความสัมพันธ์อันดี มีกิจกรรมให้ทำร่วมกันรวมถึงโอกาสในการออกเดินทางไปเที่ยว เพราะว่าทั้งสองสิ่งนี้สามารถหล่อหลอมรวมกันกลายเป็นบ้านที่อบอุ่นที่จะส่งเสริมทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจให้กับผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้นะผู้สูงอายุต้องอย่าลืมว่า เราไม่สามารถทำให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในรูปแบบเดิมได้ ดังนั้นสิ่งที่ควรทำคือปรับเปลี่ยนทั้งพฤติกรรมแนวคิดนะคะ รู้จักตัวเองในวัยที่อายุเพิ่มมากขึ้น ปรับตัวใหม่ๆ เข้าใจไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น เรียนรู้การยอมรับความแก่ชราอย่างเข้าใจ รู้จักการปล่อยวาง ร่วมกิจกรรมที่จะนำพามาซึ่งเส้นทางแห่งความสุขค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ไม่มีใครแก่เกินเรียนค่ะ อันนี้เป็นคำพูดที่ไม่เกินจริงเลยนะคะ กลับการผู้สูงอายุมีทักษะความรู้มากมายหลายด้าน ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองเนี่ยได้เปรียบในการใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายอย่างแท้จริงค่ะ อันนี้ก็นำมาฝากกันนะคะในช่วงของครบเครื่องเรื่องสูงวัยค่ะ